พิธีไหว้ครูนะครับส่วนใหญ่ไม่มีกำหนดตายตัวนะครับว่าจัดวันไหนนะครับ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
ส่วนใหญ่จะจัดใน
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
สัป พฤหัสที่สอง
ยังสู้ยังส่อง
ของเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อ
เรื่อยมา
แสดงความเคารพระลึก
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ถึงพระคุณของคุณครูนะครับแล้วก็
ด้วยแรงหวัง
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ของคุณครูนะครับ
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า
โดยจะใช้ดอกไม้อยู่ หลายอย่างนะครับแต่หลักๆก็จะมีสี่ชนิดก็คือดอกเข็มนะครับแทนสติปัญญาแหลมคมเปรียบดังเข็มนะครับ
เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจ
ดอกมะเขือแบบนี้นะครับ
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
ความสะอาดบริสุทธิ์ซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนครับหญ้าแพรกนะครับ
แต่อยู่ในวันที่รู้
ความอดทนความเจริญงอกงามนะครับแล้วก็
ว่าศิษย์นั้นไปได
ข้าวตอก้แตกนะครับ
ดี
มี ความมีระเบียบวินัยรู้จักควบคุมตนเองนะครับ
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ซึ่ง ในปัจจุบันนะครับก็มีการ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ปรับ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ใช้ หลายๆอย่างเข้ามาเพื่อความสวยงามของพานไหว้ครูมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ยังคง ดอกไม้ทั้งสี่ชนิดนี้ประดับในพานอยู่ด้วยนะครับ